สวัสดีครับ คุณหนุ่มครูศุภชัย ดาบุตรนะครับ ในวิชาภาษาไทยนะครับ เรามาเรียนรู้กันนะครับ วิชาภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ มาตราแม่กอกาจำไว้หนาไม่มีตัวสะกดนะครับ ก่อนอื่นมาร่วมสนุกกันปริศนาคำทายนะครับสัก สองข้อนะครับ ปริศนาที่หนึ่งฉันคืออะไร ไว้ใช้กราบแม่มีสีขาวแท้กลิ่นหอมชื่นใจ ตอบอะไรดีครับ เด็กๆช่วยกันตอบนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกฉันคือดอกมะลินั่นเองนะครับ ต่อไป อะไรเอ่ยเป็นสัตว์แสนรู้อยู่ในทะเล รูปร่างคล้ายปลาแต่ไม่ใช่ปลาเลี้ยงลูกด้วยน้ำนม มันคืออะไรครับ ปลาโลมานั่นเองนะครับมีใครตอบถูกบ้างเอ่ย นะครับ คำว่ามะลิโลมาเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด นะครับคำเหล่านี้อยู่ในมาตราแม่กอกานะครับ ครูหนุ่มมีบทร้อยกลองครูหนุ่มมีบทร้อยกลอง นะครับไหว้ผู้มีพระคุณนะครับนักเรียนสังเกตนะครับคำที่ หนาๆนะ ไปพร้อมกันครับข้าไหว้พระบิดา ไหว้บาทาพระชนนี ไหว้พระอาจารีใส่เกสีไหว้บาทา ข้าไหว้พระครูเจ้าครูผู้เฒ่าใส่เกศา ให้รู้ที่วิชาไหว้บาทาที่พระครู นะครับคำว่าข้า บิดาบาทาอาจารีเกสีครูเกศาวิชาเป็นอะไรครับ เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะครับ มันอยู่ในมาตราแม่กอกานะครับ อ่ะจริงๆแล้ว มาตราแม่กอกาเราเคยเรียนตั้งแต่ชั้นป สอง ป สาม แล้วนะครับอันนี้เป็นการทบทวนนะครับ มาตราแม่กอกาคือคำพยัญชนะประสมกับสระมีทั้งเสียงสั้นและเสียงยาวมีวรรณยุกต์บางคำอาจจะมีอะไรครับมีตัวการันแต่ที่สำคัญคืออะไรมันไม่มีตัวสะกดนะครับคำสระเสียงสั้นยกตัวอย่างเช่นสละเปาะเปี๊ยะกระทะแกะดำสาลี่นาเกลือเจดีปีจอนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันนะครับ อาชา ประชา เคหา ยัวเยียศาลา ภาละ ตะกร้อ พาหะ มะแม ยี่โถ หัวปี วิเคราะห์ เจดี หัวกะทิ วิริยะ ประเพณี กะโปโล สุมาลี สตุตี ราชินีนะครับคำทั้งหมดนี้อยู่ในมาตราแม่กอกานะครับถ้าเกิดว่าเร็วไปก็กดหยุดแล้วก็ฝึกอ่านได้เลยนะครับ คุณหนุ่มจะอธิบายเป็นคลิปสั้นๆนะครับเป็นการเรียนการสอนนะครับทาง YouTube นะครับ ยกตัวอย่างพ่อแม่มีภาระในการเลี้ยงดูลูกภาระในที่นี้หมายถึงหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบใช่ไหม ยุงก้นปล่องเป็นพาหะไข้มาลาเรียคำว่าพาหะตัวนี้คือตัวนำเชื้อโรคนะครับ ฉันเกิดปีมะแม <coughs> มะแมหมายถึงปี ที่แปดของรอบปีนักษัตรนะครับโดยที่เขามีแพะนะเป็นเครื่องหมายนะครับใครเกิดปีมะแมมั่งนะครับคุณหนุ่มก็เกิดปีมะแมนะครับ เขาเป็นลูกชายหัวปีดูแลน้องๆทุกคนอย่างดีหัวปีหมายถึงเกิดก่อนเพื่อนหรือพี่คนโตนั่นเองนะครับถ้าทุกคนมีวิริยะในการทำงานย่อมประสบความสำเร็จวิริยะในที่นี้หมายถึงความพยายามความกล้าหาญนั่นเองนะครับ โดยสรุปคือมาตราตัวสะกดจะอะไรครับ ในมาตราแม่กอกานะครับจำไว้เลยมันจะไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะครับ อลองไปทำ แบบทดสอบทบทวน นะครับคุณหนุ่มมีแบบทดสอบนะครับให้ให้ให้ทำไม่ต้องซีเรียสนะมีทั้งหมดอยู่สิบข้อนะครับและท้ายบทก็จะมีเฉลยให้นะครับเด็กๆลองเขียนดูนะครับเขียนแค่ว่า เอาเลือกข้อไหนดีกว่าข้อหนึ่งเลือกข้อไหนอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆทำไปลองประเมินตัวเองดูที่ว่าตัวเองผ่านไหมนะครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องคะแนนนะตัวนี้เป็นแค่แบบทดสอบร่วมกันนะครับ อ่าคำในมาตราแม่กอกาคำใดสะกดได้ถูกต้องถูกต้องนะคำว่าถูกต้อง หนึ่งกะเช้าสองกะแตสามกะทะสี่กะทินะครับ ต่อไป คำในข้อสองนะครับคำในมาตราแม่กอกาคำใดสะกดได้ถูกต้อง หนึ่งดาวเคราะห์สองสังเคราะห์สามสงเคราะห์สี่วิเคราะห์นะครับถ้าใครไม่ทันหยุดแล้วก็อ่านซะก่อนนะครับหยุดหยุดนะครับแล้วก็อ่านแล้วค่อยเน็กต่อไปข้อต่อไปนะครับข้อที่สามคำในมาตราแม่กอกาคำใดเขียนสะกดคำได้ถูกต้องถูกต้องนะหนึ่งอุละสองเกษาสามนาสาสี่ศีสะนะครับข้อที่สี่ คำในมาตราแม่กอกาข้อใดสะกดผิดนะผิดนะ คำว่าผิดนะ หนึ่งชะเง้อสองชะตาสามชบาสี่ชะลอนะครับ ข้อที่ห้า ข้อใดเขียนผิดอีกเนาะในมาตราเนี้ยข้อใดเขียนผิดอีกในข้อที่ห้าหนึ่งตะปูสองตะไคร้ สามตะ ตะกร้อนะครับ ใครไม่ทันกดหยุดไว้แล้วก็อ่านให้ชัดเจนเลือกข้อที่ถูก ที่สุดนะครับ ข้อที่หกนักกีฬาต้องเคารพจุดจุดจุดของการแข่งขันเติมอะไรนะครับ โดยเราอะไรครับเราคำนึงถึงว่ามันต้องอยู่ในแม่กอกาเพราะเราเรียนเรื่องตัวนี้นะมาตราแม่กอกา นักกีฬาต้องเคารพ ของการแข่งขัน หนึ่งกติกาสองระเบียบสามกฎเกณฑ์สี่ข้อกำหนด ข้อที่เจ็ดคุณแม่ซื้อผลไม้นานาชนิดจนเต็มเพื่อนำไปฝากขาย คุณยายนะครับ เพื่อนำไปฝากคุณยายอ๋อพอดีขออภัยคุณหนุ่มอ่านผิดนะครับ หนึ่งฉลอมสองตะกร้าสามถาดสี่เข่งนะครับเอาเลือกเอานะครับท้ายสุดอย่าลืมนะว่ามันต้องอยู่ในอะไรครับมาตราแม่กอกา แปดพนักงานต้อนรับจุดๆรายการอาหารให้ลูกค้าฟังเพื่อ เลือกสั่งมารับประทานคำนึงถึงตัวนี้นะหนึ่งบอกสองอ่านสามอธิบายสี่จารนัยนะครับ ต่อไปข้อที่เก้านะครับม้าสีหมอกเป็นอาชาคู่ใจของขุนแผนคำที่ขีดเส้นใต้มีความหมายตรงกับข้อใดหนึ่งม้าสองเพื่อนสามพาหนะสี่สัตว์เลี้ยงเลือกอะไรนะครับเขียนไว้นะมันเป็นแค่แบบฝึกทดสอบนะครับ จะได้ฝึกตนเองนะครับ สิบเขารู้สึกอ้างว้างเมื่อถูกส่งไปที่ไปอยู่โรงเรียนประจำ คำที่ขีดเส้นใต้นะครับอ้างว้างอ้างว้างหมายถึงอะไร หนึ่งว้าเวสองเสียขวัญสามหวาดกลัวสี่เงียบเหงา ทั้งสิบข้อเลยทันหรือเปล่าลูก ถ้าใครไม่ทันกดหยุดนะครับเพราะมันเป็น YouTube นะสามารถกดหยุดได้แล้วก็อ่านให้ชัดเจน ถ้าใครทันเรียบร้อยแล้วไปดูเฉลยกันเลยนะครับข้อที่หนึ่งตอบอะไรครับตอบกะทินะครับมันจะมีคำอธิบายตรงนี้นะนะครับกะทินะครับส่วนพวกอื่นเขียนเขียนคำที่เขียนถูกยังไงเขาจะมีให้อยู่แล้วนะครับ ก็ดูตามนี้นะครับ ข้อที่สองตอบวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ นะครับคำอธิบายนะครับคำอธิบายอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนช้อยที่เหลือคำที่เขียนถูกต้องอยู่ตรงนี้นะครับ กดหยุดแล้วก็อ่านดูก่อนได้นะครับ ข้อที่สามที่ถูกต้องคือเกษานะครับเกษาเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนช้อยข้ออื่นคำที่ถูกต้องเขียนแบบนี้นะจ๊ะ นะครับ ข้อที่สี่ ข้อใดสะกดผิด สะกดผิดคืออะไรครับคือชบานั่นเองชบาที่จริงมันเขียนอย่างนี้นะครับ ข้อที่ห้านะครับสะกดผิดคือคำว่าตะนีตะนีสะกดถูกต้องสะกดยังไงครับคำว่าตะนีสะกดถูกต้องคือแบบนี้นะครับ นักกีฬาต้องเคารพอะไรครับของการแข่งขันคือเคารพกติกานั่นเองนะครับ กติกามีบอกนะเพราะว่ากติกามันอยู่ในแม่กอกานะครับส่วนที่เหลืออยู่ในอะไรครับ อยู่ในมาตราตัวอื่นนะครับ และก็คุณแม่ซื้อผลไม้นานาชนิดจนเต็มจุดๆๆเพื่อนำไปฝากคุณยายตอบอะไรครับตอบตะกร้านั่นเองนะครับคำอธิบายอยู่ตรงนี้นะครับ ข้อที่แปดพนักงานต้อนรับรายการอาหาร ให้ลูกค้าฟังเพื่อเลือกรับประทานอาหาร หลายคนอาจจะว่าเอ้ยทำไมไม่ตอบบอกอ่านหรืออธิบายนะครับแต่อะไรครับเราเรียนในมาตราแม่กอกาถูกต้องไหมลูกคำที่ถูกต้องมันก็คือต้องตอบคำว่า จารนัยนะครับ อันนี้คือเหตุผลของมันนะครับ ข้อที่เก้าม้าสีหมอกเป็นอาชาคู่ใจของขุนแผน นะครับ ม้าสีหมอก ม้าสีหมอก คำว่าม้าสีหมอก นะครับ เป็นอาชาคู่ใจคำว่าอาชาคืออะไรครับ อีกในหนึ่งก็คือแปลว่าม้านั่นเองนะครับอาชาหมายถึงม้านะครับข้อสุดท้ายนะครับคำว่ารู้สึกอ้างว้างอ้างว้างในที่นี้หมายถึง ว้าเหวนะครับว้าเหวนะครับอันนี้คือคำอธิบายนะครับเราก็ สัปดาห์นี้นะครับครูหนุ่มก็ให้ใบงานคุณครูในมาตราแม่กอกาไปหนึ่งหนึ่งใบงานนะครับไม่ได้ยากเลยเดี๋ยวติดตามกับครูประจำชั้นนะครับเดี๋ยวกลับมาดูกันในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะครับ สัปดาห์นี้นะครับก็